Insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ Insight News ดินแดงวุ่น ตำรวจยิงเลเซอร์สีฟ้า นักข่าวโวย หวั่นกล้องพัง ถูกสั่งนั่งห่างม็อบ 10 เมตร เมื่อวันที่ 12 มิถุนายน กลุ่มคนแดงปฏิวัติ จัดกิจกรรมการชุมนุม ราษฎรไล่ตู่ โดยวางแผนเดินเท้าจากแยกด่วนดินแดงไปที่พักหลวงของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ที่ตั้งอยู่ภายในกรมทหารราบที่ 1 ถนนวิภาวดีรังสิต ผู้สื่อข่าวรายงานบรรยากาศเมื่อราว 20:13 น.มีการจุดประทัด1นัดจากฝั่งผู้ชุมนุม ทำให้ผู้ชุมนุมส่งเสียงเฮขึ้น ก่อนจะตามมาด้วยนัดที่ 2 3 4 และ 5 ตามลำดับ ฝั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจสั่งตรึงกำลังเข้ม แต่มีการใช้วิทยุสื่อสารสั่งการกันว่า นิ่งไว้ก่อน นิ่งไว้ก่อน เดี๋ยวจะเข้าทางม็อบ เวลา 20:15 น.ผู้ชุมนุมจุดประทัดถี่ขึ้นเรื่อยๆ จึงมีการสั่งการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจหยิบปืนที่บรรจุกระสุนยาง แล้วตั้งแถวโล่ตรึงกำลัง พร้อมประกาศผ่านเครื่องเสียงว่า ขณะนี้มีกลุ่มสร้างสถานการณ์ ขอให้พี่น้องประชาชนที่อยู่สองข้างทางระมัดระวัง ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจจำเป็นต้องออกมาดูแลพี่น้องประชาชน จึงขอประชาสัมพันธ์แจ้งให้ทุกท่านทราบ เวลา 20:39 น.ตำรวจประกาศให้นักข่าวอยู่ห่างจากแนวผู้ชุมนุม 10 เมตร โดยระบุว่าเจ้าหน้าที่จำเป็นต้องปฏิบัติการ เพราะมีคนบางกลุ่มกระทำผิดกฎหมาย สื่อมวลชนขยับเข้าไปอยู่ในซอยเกล้าสยามคอนโด ต่อมามีการยิงเลเซอร์สีฟ้า กลุ่มสื่อมวลชนจึงตะโกนว่าอาจทำให้กล้องเสียได้ เวลา 20:45 น.เจ้าหน้าที่ประกาศว่าใครเป็นนักข่าวให้นั่งลง จากนั้น 20:47 น.กลุ่มผู้ชุมนุมบางส่วนนำขบวนโดยนางวรวรรณ แซ่อัง หรือป้าเป้า เดินแถวเข้าประชิดกับแนวโล่ของตำรวจ เวลา 21 น.ตำรวจตั้งโล่ปิดถนนดินแดง ฝั่งมุ่งหน้าอนุสาวรีย์ชัย ทั้งหัวและท้ายถนน โดยเว้นช่องจราจรให้รถสัญจร 1 ช่อง เวลา 21:04 น.ตำรวจถอยหลัง ร่นไปทางอนุสาวรีย์ชัย ก่อนประกาศว่ามาดูแลความสงบเรียบร้อย ผู้ชุมนุมจึงโห่ไล่ เจ้าหน้าที่ประกาศว่าจะไม่ใช้อาวุธกับประชาชนแน่นอน เว้นแต่มีการขว้างปาอาวุธ หรือประทัดใส่เจ้าหน้าที่ จึงจำเป็นที่จะต้องใช้อาวุธเพื่อป้องกันตัว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ